สวัสดีครับ วันนี้อากาศดีนะครับ อยากจะแนะนำ วันนี้เนี่ยอยากจะแนะนำน้ำตกโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ได้ยินเสียงน้ำตกกันไหมครับ ส่วนใต้พื้นไม้เนี่ย ใต้พื้นไม้เนี่ย เป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับ อันนี้เป็นน้ำตกนะครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ ปกติน้ำจะแรงกว่านี้เยอะนะครับถ้าแสงแดดดีๆนะครับ นอกจากจะแนะนำน้ำตกแล้วเนี่ย พลังงานโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ย อยากแนะนำการทำบ่อปลาคาร์ฟนะครับ อันนี้ปลาคาร์ฟนะครับ ผมใช้วิธี ผมมีบ่อปลาคาร์ฟอยู่2บ่อนะครับบ่อนี้เนี่ย เราทำน้ำตกสำหรับฟอกอากาศนะครับให้เติมออกซิเจนให้กับน้ำนะครับแล้วก็ ใช้ ระบบน้ำล้นนะครับ น้ำตกเนี่ย จะใช้ระบบน้ำล้นนะครับ โดยแบ่งท่อผลักน้ำเนี่ย เป็น2ท่อนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับแบ่งท่อดันน้ำนะครับไปตาม ขอบบ่อนะครับแล้วก็ มันดันน้ำตรงมุมบ่อตรงนี้ แล้วให้ไปทางด้านนู้น นะครับ ท่อเนี่ยเราเดินจาก ขอบบ่อตรงนี้นะครับ มาสิ้นสุดที่บ่อตรงนี้แล้วก็ มีวาล์วควบคุมน้ำดันน้ำไปทางด้านหน้านะครับ ดันน้ำมาทางนี้นะครับ ดันน้ำมาทางนี้ ตรงข้างล่างนี่ก็จะมีท่ออีก เส้นหนึ่งนะครับ ผมใช้ท่อนิ้วนะครับ ต่อมาจากระบบ ปั๊มของน้ำตกนะครับ มาตรงนี้แล้วก็ ดันน้ำอีกทีหนึ่งน้ำก็จะหมุนนะครับ จากตรงหน้าน้ำตกนะครับ ดันมาทาง มุมของบ่อแล้วก็ที่มุมของบ่อก็ดันน้ำมาถึงมุมนี้มุมนี้ก็มีท่อดันน้ำต่อนะครับไปที่ บ่อน้ำล้นซึ่ง จะมีบ่อกรองเล็กๆนะครับ มีบ่อกรองเล็กๆผมใช้ใยแก้วนะครับใช้โครงเหล็กวางลงไปก่อน นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ ใยแก้วนะครับทำหน้าที่กรองน้ำนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เกะกะงานก่อสร้างนิดหนึ่งยังไม่เสร็จ อันนี้เป็นคูน้ำเฉยๆนะครับไม่เกี่ยวกับ การทำบ่อนะครับ นี่เป็น ระบบน้ำล้นนะครับ น้ำจะล้นมานะครับ ข้างล่างเนี่ยบ่อก็จะใหญ่นะครับบ่อนี้ประมาณ10 ตันน่าจะได้นะบ่อผม มันเป็นบ่อที่ใหญ่นะครับเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้6 ตัว ตอนนี้ออกลูกไปบ้าง นะครับอันนี้ เป็นบ่อน้ำล้นแล้วก็ใช้กรองตรงนี้ ตรงนี้มันดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราทำน้ำล้นเนี่ยเวลามีเศษใบไม้หล่นลงมาลอยบนผิวน้ำเนี่ยมันจะไหลมาตรงนี้นะครับแล้วก็ มาค้างอยู่ตรงนี้ มาอยู่ที่ บ่อกรองตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมี รูท่อน้ำนะครับเป็นท่อ PVC ขนาด ประมาณ6 นิ้วนะครับ ต่อจากระบบ บ่อกรองตรงนี้นะครับ ไล่ไปหา ตัวปั๊ม นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นท่อสีฟ้านะครับ ท่อประมาณ6 นิ้วนะครับ ต่อเข้าบ่อซีเมนต์ บ่อใช้ปล่องซีเมนต์นะครับทำเป็นปล่องขึ้นมาประมาณสัก3-4 วงนะครับ วงก็ประมาณ80นะครับบ่อนี้ใช้วงท่อประมาณ80ซึ่งก็คืออันนี้นะครับ อันนี้ดูนะครับอันนี้เป็นบ่อดูดนะครับอันนี้หลังจากน้ำที่มีการกรองแล้วเนี่ย ก็มาลงที่บ่อนี้นะครับ จากนั้นก็ ใช้ปั๊มโซล่าปั๊มนะครับซึ่งเป็นปั๊มที่ต่อตรง จากแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับ ปั๊มต่อตรงจากแผงโซลาร์เซลล์โดย ผ่านตู้ควบคุมนะครับ อันนี้เป็นเบรกเกอร์มาจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เป็น ปลั๊กเสียบ หลอด UV นะครับนี่หลอด UV ส่วนอันนี้เป็นปั๊มสำรองนะครับไว้เฉยๆถ้าจะใช้ก็เปิดสวิตช์ผมเปิดสวิตช์ตรงนี้ก็ใช้งานได้เป็นปั๊มสำรองเล็กๆนะครับ ใช้เวลากลางคืนเพราะว่าเราต่อโซลาร์เซลล์แบบต่อตรงนะครับ นี่นะครับ ในบ่อก็จะมีตัวปั๊มแล้วก็มีหลอด UV นะครับเป็นแสงสีฟ้านะครับ อันนี้ปิดใบไม้ไว้นะครับป้องกันใบไม้หล่น หลังจากนั้นเนี่ยวิธีต่อท่อเนี่ย เมื่อต่อปั๊มลงไปในบ่อเสร็จเราต่อท่อออกมาตัวนี้ไว้ทำไมครับอันนี้ ไว้สำหรับ เวลา หัวดูดนะครับมีปัญหา แล้วก็น้ำหายอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะ เติมจากตรงนี้ได้เอาสายยางแหย่เข้าไปนะครับเติมน้ำ ไปในระบบนะครับเปิดวาล์วตัวนี้เติมเข้าไปแล้วก็ดูดน้ำขึ้นมาใหม่ได้และอีกอย่างหนึ่งเวลาเราทำความสะอาด ในบ่อนี้นะครับเวลานานๆเนี่ยเราอยากทำความสะอาดเราก็ ปิดวาล์วอันใหญ่ที่ไฟน้ำตก นะครับปิดวาล์วตัวนี้ครับเปิดวาล์วตัวนี้แล้วก็ดูดน้ำทิ้งไปนะครับ ก็ทำให้เราสะดวกนะครับเราสามารถดูแลการจัดการบ่อได้ง่ายนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับที่เป็นท่อเล็กๆเนี่ยคือปั๊มสำรอง ปั๊มท่อนิ้วนะครับอันนี้ผมสำรองไว้สำหรับกลางคืนเราจะใช้ไฟฟ้าบ้างเพื่อ เติมออกซิเจนให้กับปลาคาร์ฟนะครับส่วนกลางวันนี่ เราใช้โซลาร์เซลล์ ล้วนๆนะครับ อันนี้ตัวผนังบ่อก็ก่อด้วยซีเมนต์ นะครับเป็นกำแพง แล้วก็ ทำเป็นน้ำตกเนี่ยครับ อันนี้มีทางเดินรอบบ่อนะครับด้านหลัง นะครับ ทางเดินรอบบ่อก็ที่นี่นะครับเน้นปลูกต้นไม้ นะครับปลูกต้นไม้ไว้เยอะนะครับชอบร่มรื่นดี นี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่อยู่ใต้ตัวอาคารบ้านก็เลย ทำเป็น ไม้ปิดขอบบ่อไว้จริงๆถ้าเกิดว่า ปรับตัวพื้นไม้เนี่ยให้เท่ากับพื้นบ้านก็จะดีแต่ตรงนี้ก็ มันก็ได้ ไปอีกแบบนึงนะครับ ได้ความรู้สึกไปอีกแบบนึงนะครับ ไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจนะครับ น้ำตกนี่อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่หมอนไม้รีสอร์ทนะครับ อยากเห็นของจริงก็ ลองแวะเวียนมาดูได้นะครับ ก็ไม่มีความรู้อะไรเยอะแต่ว่า พอจะอธิบายได้ บ้างนะครับ สำหรับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยผม เอาไปไว้บนหลังคานี้นะครับ บนหลังคา เดี๋ยวผมจะขึ้นไปปีนไปส่องให้ดู นะครับ แผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ ไล่มาต่อสายไฟโซลาร์เซลล์มาเข้า สวิตช์นะครับแล้วก็ต่อไปหาตู้ control เมื่อสักครู่นะครับ อันนี้เป็นแผง โซลาร์เซลล์นะครับ อยู่บนหลังคานะครับ ใกล้ๆกับน้ำตก1 2 3 4 5 6 7ผมใช้แผง8แผงนะครับ กับปั๊มน้ำเนี่ยขนาด2แรงนะครับ 1,500 วัตต์แผงเราก็ วางง่ายๆบนนี้นะครับ บนหลังคานะครับ นี่คือแผงโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ต่อสายไฟลงมาแล้วก็เนี่ยครับต่อไปที่ แผง control อันนี้เป็นตัวน้ำตกนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ แนะนำคร่าวๆนะครับ เบื้องต้นก็ เดี๋ยวนี้ความรู้เกี่ยวกับ ปั๊มโซลาร์เซลล์ก็มีอยู่แล้วแต่แค่แนะนำวิธี ทำบ่อ ปลาคาร์ฟ ในลักษณะนี้เนี่ยเราจะดูแลรักษาความสะอาดง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปที่ให้ดูว่าเป็นบ่อที่ใช้สะดืออ่างเนี่ยการ รักษาความสะอาดเนี่ยมันดูแลยากนะครับ อย่างนี้ง่ายกว่าเยอะ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ